มาคละเคล้ากันกับจิตที่ว่าผ่องใสนั่นเลยจิตมันจึงเศร้าหมอง ว่างั้นนะ อยู่ไป ภาคไหนภาคหนึ่งภาคไหน
อยู่ภาคเหนือ
ภาคหนึ่งนะผมก็ลืมแล้วมันเรียนมานานนี่พวกเรียนด้วยกันรู้กันเนี่ย อันปัญหานี้ขึ้นเวทีแตกขึ้นนะแต่ไม่มีใครแพ้ใครนะคือไม่มีใครได้เงื่อนออกมาเสนอใครละเถียงกันตรงนี้เพราะหมายเอาจิตที่ผ่องใสนั่นว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นจึงยกอันนี้ว่าถ้าจิตผ่องใสแล้วมันมาเกิดทำไม อันนี้ก็งงที่ใครก็ไม่รู้ว่ามันผ่องใสไปยังไงแล้วมันเกิดเพราะเหตุผลของกายอะไร
อันนี้มันถูกหรือผิดหลวงพ่อนี่ครับ
นะ
จิตผ่องใสนี่มัน จะถูกอย่างหนังสือว่าหรือเปล่า
ก็เจ้าจิต ถ้าตาม พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกว่าอะไรนอกจากนั้นไปนี่นะท่านบอกแต่ว่าด้วยความพิสูจน์ทั้งหลายเนี่ยก็อย่างที่เราเรียนนะ จิตเดิมแท้ผ่องใส แต่เพราะอาศัยที่กิเลสอะไรมัน ที่จรมาแล้วอาคันเกหิกิเลสเสหินะ แล้วก็มาเข้ากันจิตถึงผ่องใสโอ้จิตถึงเศร้าหมองว่าไง
ความจริงมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมหลวงพ่อ
ความจริงก็เป็นอย่างนั้น คือหลักธรรมชาติของจิตที่ไปถึงขั้นผ่องใสแต่มันความผ่องใสกับความบริสุทธิ์มันต่างกันนี่ ที่นี่เราไม่รู้ความบริสุทธิ์เป็นยังไงที่เราจึงถือเอาความผ่องใสนั้นว่าเป็นความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นจึงยกเอาคำว่าผ่องใสนี่เมื่อมันผ่องใสแล้วมันไปเกิดได้ยังไง ถกเถียงกันนี่ใครก็ไปถึงแค่นี้แล้วต่างคนต่างหงายไม่ได้เรื่อง มันนู่นที่เข้าไปปฏิบัติแล้วที่ เขาพูดภาษาเราอย่างให้มันถึงใจก็บอกว่างัดเอาความบริสุทธิ์ออกมาเห็นนี่ความบริสุทธิ์นี่ความผ่องใสมันต่างกันไหมว่างั้นแล้วกัน นี่มันก็หมดปัญหาเลย จิตบริสุทธิ์กับจิตผ่องใสมันต่างกันคือประภัสสรนี่หมายถึงจิต ที่รวมตัวหมดแล้วเช่นอนาคามีบุคคล นี่เป็นจิตประภัสสรนั่น อนาคามีบุคคลท่านเหล่านี้มันมีแขนงที่จะต่อแล้วรวมอยู่ในจุดเดียวกันแต่มันเป็นอวิชชาสิ นี่แหละที่ว่าจิตผ่องใส จริงๆนี่เราธรรมะป่าแล้วก็ เราเคยพูดแล้วนี่จนกระทั่งพิมพ์เป็นเล่มเห็นไหม จิตผ่องใสคืออวิชชา ซึ่งก็ไม่มีในตำรับตำรา จิตผ่องใสคืออวิชชาแล้วมันเป็นยังไงที่ก็อธิบายไปเลยนะจากนั้นอธิบายไป เล่มบางๆเล่มหนึ่ง
ครับอยู่ที่บาง
นี่ก็ พันเอกอาภรณ์วิโลกโสพลนี่ก็เป็นอนุศาสนาจารย์นี่นะ ที่เคยเป็นอนุศาสนาจารย์แล้วเวลานี้เกษียณ ก็ มาได้หนังสือเล่มอะไรที่เราเทศไว้ใน ธรรมะทุเตรียมพร้อมหรือ นี่นะแล้วถอดออกมาเป็นว่าจิตผ่องใสคือวิชาเอามาพิมพ์ เรื่องความผ่องใสของจิตนี้ มันหมายถึงจิตที่รวมตัวเข้าไปแล้ว แต่มันยังไม่บริสุทธิ์มันจิตผ่องใส คือรวมเขาตัดเข้าตัดเข้า ธรรมดาของจิตนี่มันจะอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายนี่ที่เรียกว่าอายตนะเครื่องสืบต่อกับสิ่งภายนอก คือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสจิตเป็นตัวการ เป็นทางออกทางเดินทางทำมาหาเลี้ยงชีพพูดง่ายๆนะของจิตมันทางของมัน เวลา ปฏิบัติเข้าไปมันก็ตัดเข้าไปตัดเข้าไปวนเข้าไปหมายความว่าแคบเข้ามาแคบเข้ามาแคบเข้ามา จนกระทั่งถึงจุดนี้ จุดผ่องใส นี่แหละที่นี่เมื่อจุดผ่องใสผู้ปฏิบัติเองก็ต้องหลงก่อน ไม่มีใครจะว่านี่คือตัวกิเลส นี่คือตัววิชาหรือนี่ คือสมมุติอันหนึ่งที่เป็นยอดแห่งสมมุติทั้งหลายไม่มีใครจะไปเข้าใจต้องเข้าใจว่า เราดีไปเรื่อยเราต้องแทรกเข้าไปตลอดตลอดเลย เราดีเราเด่นเราผ่องใสเราอะไรเรื่อยสักเดี๋ยวก็มีอะไรสองหมองเอ๊ะทำไมเราสองหมองนี่นะวะนั่นคือคำว่าผ่องใสกับความเศร้าหมองมันเป็นคู่กันคู่กันคู่กันนี่เรียกว่าธรรมคู่ พอ พิจารณาไปตามธรรมดาของจิตเมื่อมันหมดทางที่จะพิจารณาแล้วมัน ตั้งตัวไหนที่สัมผัสอยู่ ที่ยังมีสัมผัสมันจะต้องสนใจในจุดนั้นจุดนั้นเพราะนอกนั้นไม่สัมผัสคือไม่มีเงื่อนต่อไม่ต่อปล่อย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 เข้ามาหมดแล้วเมื่อปล่อยเข้ามาหมดแล้วก็มันก็ไม่สัมผัส คำว่าไม่สัมผัสคือไม่พิจารณาไม่อยากพิจารณา เพราะไม่แสดงความรักความชังในสิ่งนั้นๆนี่เรียกว่ามันไม่สัมผัสแล้วอันไหนที่เรื่องสัมผัสก็นี่แหละที่ว่าจุด สุดท้าย ของจิต ก็คือเข้ามาจุดผ่องใสนี่ อะไรมันก็ขาดหมดแล้วขาดจาก จิตอันนี้หมดแล้วยังเหลือแต่ธรรมชาตินี้อันเดียว ที่ว่าผ่องใสนี่ ทีนี้เมื่อยังเหลืออันเดียว ก็ ต้องหลงแต่ก่อนเป็นธรรมดาว่าอ๋อ ความผ่องใสความผ่องใสนี่คือเราแล้วความผ่องใสนี่คือของเราเนี่ย อะไรแล้วก็รวมเราจึงมารวมอยู่จุดเดียวนี่หมด เรียกว่า จิตภัสสร เนี่ยที่นี่ ทีนี้พอพิจารณาเข้าไปแล้วอันนี้จะต้องแปลสภาพเหมือนกันกับสมมุติทั้งหลาย แม้จะละเอียดก็แปลไปได้เหมือนกันเพราะอยู่ในกฎอนิจจัง พอพิจารณาเข้าไปถึงขั้นที่อันนี้ควรจะสลายควรจะทำลายได้แล้วอันนี้ก็สลายลงไปทันที พอสลายแล้วอันนี้ก็หมด ที่ว่าผ่องใสนี่หมด ไม่มีเหลือเลย สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไร คือความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์กับความผ่องใสไม่ได้ใช่อันเดียวกัน ความผ่องใสนี่มันปกปิดความบริสุทธิ์ไว้อย่างนี้มันเป็นตัวออกล้านนั่น ออกล้านคือยอดอวิชชาใช่ไหมยอดกษัตริย์วัฏจักร ถ้าพูดตามภาษาป่านะยอดกษัตริย์วัฏจักรคืออะไรคือตัวนี้ตัวผ่องใสตัวองอาจกล้าหาญมันครอบไว้หมด เหมือนกับว่าดีว่าเด่นครอบโลกธาตุไปหมดเลยอันนี้นะ แต่พออันนี้ตกออกไปแล้ว ความบริสุทธิ์นี้เป็นยังไงนี่แหละที่นี่มันถึงได้ทราบกันชัดว่าแต่ก่อนก็เข้าใจว่าอันนี้เป็นทองทั้งแท่งถ้าเมื่อเจอนี้เข้าไปแล้วอันนี้ก็เหมือนกองขี้ควายทั้งกองนั่นเองนี่ทองทั้งแท่งนั่นกองขี้ควายทั้งกองพิจารณานั่นละ มันต้องสะดุดเลยที่นี่นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสะดุด พระสาวกทั้งหลายสะดุด ที่ว่าเหมือนฟ้าดินถล่มตรงนี้ตรงสมมุติกับวิมุตติแยกกัน นี่ที่นี่เป็นวิมุตติแหละที่ว่าจิตบริสุทธิ์ก็คือจิตเป็นวิมุตติจิต ส่วนจิตผ่องใสไม่ได้บริสุทธิ์ คำว่าผ่องใส ที่ว่าจิตผ่องใสคืออวิชชา หมายอย่างนั้น อันนี้เราพูดคุยกันเองเนาะ เป็นเราจะไปหาในปริยัติไม่เจอนะท่านมหา เรื่องค้นปริยัติผมก็เรียนตามความจริงนะผมไม่คุยนะผมพูดตามความจริงผมนักค้นเหมือนก่อนคน ค้นทางปริยัติค้นพระไตรปิฎก แต่ส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับทางภาคปฏิบัติเรามันไม่ค่อยปรากฏในปริยัตินะ แต่ว่าความจริงมันปรากฏนี่พี่ความจริงมัน เรียกว่ามันลบไม่ได้มันมีอยู่มันเห็นอยู่นี่มันเจออยู่นี่จะว่าไง ลบได้ไงปฏิเสธได้ไงว่าไม่มีก็มันรู้อยู่มันเห็นอยู่มันลากกันอยู่มันถอนกันอยู่มันต่อสู้กันอยู่อย่างนี้นี่มีตั้งแต่เรื่องสมุทัยกับมรรคที่ต่อกรกันอยู่ในจิตของเรานั่น ทั้งที่ไม่ปรากฏในปริยัติเลยแต่มันก็มีอยู่งั้นจะว่าไงเพราะฉะนั้นนี่อย่างที่หลวงปู่มั่นท่านว่า ธรรมที่มาในตำรับตำรานั้นเท่ากับน้ำในตุ่มในไห แต่ธรรมที่ไม่ได้มาในคัมภีร์ในตำรับตำรานั้นเท่ากับท้องฟ้ามหาสมุทรที่ผมกราบราบเลยเถอะ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆสิ่งที่มันเกิดมันเกิดอยู่กับจิตนี่มันเป็นอยู่ในจิตไม่ว่าไม่ว่าทุกข์ไม่ว่าสมุทัย เวลาต่อสู้กันนะเวลาแก้กันเอาที่นี่เวลาทุกข์สมุทัยมันราบเรียบลงไปหมด มรรคก็หมดปัญหาที่จะแก้กิเลสที่จะสังหารกิเลสและต่างอันต่างจริงทุกข์ก็จริงสมุทัยก็จริงนิโรธก็จริงมรรคก็จริงซึ่งเป็นเรื่องสมมุติด้วยกันนั่นฟังสิมันเป็นสมมุตินี่ อันตามท่ามกลางคืออะไรเนี่ยนั่นแหละ พระพุทธเจ้า ผุดขึ้นมาเนี่ยผุดขึ้นมาท่ามกลางทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่อย่าง เกิดขึ้นมา ถ้าหากว่าเราจะพูดให้เป็นตามหลักความจริงจริงก็ ทุกข์กับสมุทัยนั่นแหละ คือหินลับปัญญา ปัญญาคือมรรค สติปัญญาจะคมกล้าเพราะอาศัยทุกข์สมุทัยนี่พอพูดอย่างนี้แล้วก็ต้องย้อนไปถึงเวลาเราเข้าได้เข้าเข็มเวลาเราจะเอาเป็นเอาตายกันสิเช่นอย่างนั่งภาวนาเอาสู้แบบไหนสู้สิ เวลาคนเรานี้จะตายจริงแล้วมันต้องหาทางออก ไม่หาทางออกได้ยังไง ไม่หาทางออกได้ไม่หาทางออกก็จะตายจริงนี่ต้องสู้ต้องหาทางออกนั่นแหละมันเกิดปัญญานาน ปัญญามันเกิดขึ้นจากทุกข์จากความจนกรอบความจนกรอบจึงเป็นเหมือนหินรับปัญญา มันก็ผึ่งออกได้เลย นี่ท่านว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันอยู่ท่ามกลางนี่ พอทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทำงานเสร็จสิ้นลงไป ทุกข์สมุทัยก็ดับ นิโรธกับมรรคซึ่งเป็นเครื่องมือสังหารก็ปล่อยเนี่ยปล่อยวางไว้ตามเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปล่อยวางไว้ตามเป็นจริง อันนี้เป็นจิตที่บริสุทธิ์ผุดขึ้นมา ผ่านตรงนี้ ท่ามกลางของอริยสัจสี่ อันนี้ไม่ใช่สมมุตินะ อันนี้คือวิมุตติจึงไม่เป็นสมมุติจึงไม่มีคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้อย่างเดียวเท่านั้นในโลกสมมุตินี้ที่ไม่มีไตรลักษณ์เข้าไปแฝงได้เลยนอกนั้นแฝงทั้งนั้นไม่ว่าจะส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดแฝงทั้งหมด แทรกอยู่และตามส่วนหยาบส่วนละเอียด ของสิ่งนั้นๆแต่คำว่าจิตวิมุตตินี่มันไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งนั้น เป็น ผุดขึ้นมาตรงกลางนี้เลย
หลวงพ่อที่ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตานี่ไม่รวมทั้งพระนิพพาน
ไม่รวม คือธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาเนี่ยหมายถึงว่าสมมุติทั้งหมดเราจะพูดอย่างนี้เลยนะเพราะจิตมันติดสมมุตินะ และสมมุติทั้งมวลเนี่ยมันเป็นอนัตตา คือหมายความว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะนอนใจได้เป็นสิ่งที่ยึดถือว่าเป็นตนของตนได้ ท่านจึงให้ปล่อยพูดง่ายๆไม่ให้คุ้นกับสิ่งใดๆทั้งสิ้น ว่าสัพเพธัมมาอะไร อนัตตา ทำเป็นอนัตตาและสุดท้ายก็ว่าสัพเพธัมมานารังอนิเวสยะธรรมทั้งปวงไม่ควรถือมั่นนั่นสุดท้ายจุดลงจุดนั้นนะคือไม่ถือมั่นโดยประการทั้งปวงเมื่อถึงขั้นพอแล้วจะเอาอะไรมาถือมั่นจะถือมั่นก็พออะไร ถือมั่นอยู่ก็ยังไม่พอถือมั่นอยู่ยังไม่เป็นตัวของตัวนะถ้าเป็นหลักธรรมชาติแล้วก็หมดความยึดมั่นถือมั่น นะตะกี้นี้พูดตรงไหนแล้วลืมแล้ว ที่ว่า เนี่ยท่ามกลางเนี่ยทุกสมุทัยนิโรธมรรคอยู่ตรงกลางว่าอยู่รอบอยู่เนี่ย จิตที่บริสุทธิ์เนี่ย เพราะอำนาจแห่ง มรรค เนี่ย คมกล้าเนี่ย ตัดกิเลสที่มันเกี่ยวพันกันเนี่ยออก นั่นแหละทั้งหมด ออกแล้วอันนี้ก็หมดปัญหา ทุกข์ก็ดับไปแล้วเพราะสมุทัยดับ นิโรธก็ดับไปแล้วดับทุกข์ ด้วยอำนาจของมรรคที่มีกำลังเต็มที่และดับทุกข์โดยประการทั้งปวงแล้วก็ยุติ เมื่อสมุทัยยุติเพียงเท่านั้น ทุกข์ก็ยุติ แล้วก็ มรรคเมื่อสังหาร สมุทัยให้สิ้นซากลงไปแล้ว นิโรธเกิดคือว่าความดับทุกข์ดับเต็ม 100% แล้วก็ดับไป คือดับทุกข์แล้วก็หมดไปเท่านั้นไม่มาดับอีกแล้วเพราะหมด ไม่มีคำว่ามาดับได้อีกต่างอันก็ต่างหมดปัญหา จิตที่บริสุทธิ์ก็พุ่งขึ้นมานั่นแหละจิตนี้ไม่ใช่จิตผ่องใส หมด คือผ่านพ้นจากความผ่องใสไปหมดแล้ว เป็นจิตบริสุทธิ์ล้วนๆเท่านั้น จิตบริสุทธิ์ ด้วยเหตุนี้เองคำว่าจิตประภัสสรหรือจิตผ่องใสกับจิตบริสุทธิ์มันจึงต่างกันพวกเราไม่เห็นนี่เมื่อเราเรียนเหมือนทุกคนเพราะอันนี้มันอยู่ในหลักวิชาปริญญา3ประโยค ใครต้องผ่านกันตรงนี้แล้วผ่านก็โต้กันตรงนี้แหละสภาแตก ผ่านมาไปถึงขั้นที่ว่า จิตผ่องใสเนี่ยมันถือความผ่องใสมาเป็นจิตบริสุทธิ์สิใช่ไหมถ้ามันผ่องใสแล้วมาเกิดทำไมเนี่ยโต้กันตรงนี้สิแล้วใครก็ไม่มีใครได้จิตผ่องใสใครก็ไม่มีใครได้จิตบริสุทธิ์พอที่จะเอามาขัดมาแย้งหรือมาโต้กันมันก็ได้แค่นั้นเท่ากันสุดท้ายก็ต่างคนต่างหงายไม่มีใครแพ้ใครชนะ <laughs> มาโต้กันมาถึงนี่แล้วก็หงายกันทุกคน พวกเรียน หลักวิชาปริญญาเนี่ยผ่านทุกคนทุกรายเลยไม่มีเว้นร้อยเป็นร้อยพันพันหมื่นผ่านทั้งนั้นแล้วก็มาถึงสภาเนี่ยที่ว่าสภาน้ำลายหงายกันทุกคนไม่มีใครแพ้ใครชนะไม่ได้เรื่องเหลวทั้งนั้นว่าพอไปถึงนี่แล้วก็หมด เขาไม่มีเงื่อนที่จะนำมาคัดค้านกันหรือมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้ทราบเช่นว่าจิตผ่องใสมันเป็นอย่างนั้นนั้นจิตบริสุทธิ์เป็นนี่แน่แยกกันเป็นสองแล้วนี่มันเอาจิตผ่องใสมาเป็นจิตที่บริสุทธิ์อ่ะ แล้วมันเลยยุ่งกันใหญ่ ถ้ามันแยกสองอย่างนี้แล้วไม่มีปัญหาอะไร อ๋อแต่ทีนี้พูดถึงเรื่อง ความจริงที่เกิดขึ้นจากภาคปฏิบัตินี่โอ้โห มันอย่างหลวงปู่มั่นท่านพูดเหมือนท้องฟ้ามหาสมุทร ไม่มีสิ้นสุดยุติเลย มันกว้างมันขวางเราจึงจะเห็นได้ชัด ว่าจิตนี้เป็นของอัศจรรย์ขนาดไหนความรู้ของจิตนี้เป็นความรู้ที่อัศจรรย์ขนาดไหนต้องทราบกันในภาคปฏิบัติจิตภาวนานี้ บทเวลากิเลสมันพังลงไปพังลงไปพังลงไปแล้วธรรมะมีความสามารถ มีสติธรรมปัญญาธรรมเป็นสำคัญในทางบุกเบิกแล้วถ้าเปิดออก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 สิ่งไม่เคยรู้รู้สิ่งไม่เคยเห็นทีนี้มันก็ย้อนเข้ามาหาเรื่องของกิเลสอ๋อที่สิ่งนั้นถูกปิดสิ่งนั้นถูกกำบังจนถึงขับขั้นมาปฏิเสธว่าไม่มีเพราะอะไรก็เพราะกิเลสเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเนี่ยมันปิดไว้ปิดไว้พอเปิดนี้ออกอะไรอยู่ที่ไหนมันเห็นหมดว่าไง ตามความจริงของธรรมชาติเหล่านี้มีอยู่มาตั้งแต่เมื่อไรตั้งแต่กัปไหนกันใดจนกระทั่งหาต้นหาปลายไม่ได้เช่นนรกสวรรค์นี่มีมาแต่เมื่อไหร่ อย่างเนี้ยที่สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าท่านว่าเราลบล้างกันหรือเหยียบย่ำไปมาแล้วก็ปฏิเสธกันนะไม่มีนี่เพราะอะไรถึงว่าไม่มีมันไม่เห็นก็ว่าไม่มีอะไรมันทำอะไรมันถึงไม่เห็นเพราะกิเลสปิดนั่นมันก็ลงนี้ลงนี้ลงนี้เลย พอเวลามันเปิดแล้วสิ่งไหนอยู่นั่นมันไม่ได้ว่าใกล้ว่าไกลนะ ธรรมชาติเหล่านี้กับจิตมันไม่ได้เหมือนตาของเราว่านู่นไกลหูของเราว่าไกลนั่นนะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ความรู้ของจิตเนี่ยความรู้คือจิตเนี่ยกับสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้ว่าคำว่าไกลว่าไกลเพราะท่านรู้ว่าอากาลิโก คือไม่มีการมีสถานที่เวลาเลย พอเปิดอันนี้ออกไปก็พับมันจะเจอทันทีว่ามันไม่ได้พุ่งออกไปนู้นนะ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็มีใกล้มีไกลถ้าเป็นอย่างสมมุติเราคิดอย่างนี้นะสมมุติว่าความรู้เรามันพุ่งออกไปนู้นนะ มันก็มีไกล อย่างพระอาทิตย์มันพุ่งออกมานี่มันมีไกลแต่ความรู้มันนี่มันไม่เป็นอย่างนั้น ทีนี้จะพูดว่าไงให้มันถูก มันก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ ถ้ามันไม่เป็นในหัวใจถ้าเป็นในหัวใจอ๋ออย่างนี้เองเท่านั้นพอ นั่นก็เหมือนอย่างอิ่มอิ่มมันมีใกล้มีไกลไม่เอาว่าสิ เป็นยังไงอิ่มอยู่ที่ไหนอิ่มอยู่ไกลอยู่ใกล้ขนาดไหนว่าเนี่ย พอมันอิ่มเข้าไปมันก็รู้เองใช่ไหมล่ะนั่นแหละความหิวมันอยู่ใกล้ไกลขนาดไหนมันอยู่กับเราความอิ่มก็ผึ่งนี่มันคือมันเป็นคำเกี่ยวโยงพอปั๊บนี่มันจะกระเทือนถึงกันหมดเลย เพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสรู้ขณะเดียวเท่านั้นจึงเหมือนฟ้าดินถล่มและสามแดนโลกธาตุรู้ทั่วถึงกันหมดในขณะนั้นนะนั่นขณะนั้นยังธรรมจักรกับพระสูตรท่านแสดงไว้นั่นแหละเป็นอย่างนั้น คือทำไม่มีการสถานที่เวลาว่าใกล้ว่าไกลว่านานไม่นาน เมื่อเปิดของสิ่งที่ปิดบังไว้แล้วมันจ้าประสานกันหมดเลยทันที เนี่ยจึงว่าธรรมที่เกิดขึ้นภาคทางภาคปัจจุบันนี้ กว้างขวางลึกซึ้งมากทีเดียว แล้วการ ตามตำรับตำรานั่นน่ะเราไม่ได้ประมาทนะ